อยากเห็น 4king Michael Bay ว่ะ
ฮะ แบบนี้ต้องระเบิดไหมนะ
จะกลับกันแล้วเหรอจ๊ะไม่ยอดยาหยี
สักโบ๊ะเปล่า สักบ้างเปล่าฮะ
วางสปาร์ต้าลง ถ้าไม่อยากแดกบาเลต้า
กูไม่วาง มึงเอานี่ไปแดก
กูบอกแล้ว ว่าให้วางสปาร์ต้าลง